หรือสวยตัวแม่ ขอเชิญชมหน้าบัดนี้ค่ะ
ถ่ายเอานะแม่
ใครที่มีกล้องวิดีโอขอเชิญบันทึกได้เลยนะคะ การแสดงชุดนี้นับเป็นประวัติศาสตร์ของโรงพยาบาลบ้านแพงนะคะ นำทีมโดยทันตแพทย์วนิดานะคะ จีที่หนึ่ง สวยเซ็กซี่นะคะ สวยตัวแม่นะคะ
อ่ะยิ้มนะแม่ยิ้ม คนยันคนบดจื้อ คนจะบดจื้อท่า คนจะมาต้องบอก ใช้สมาธิอย่าห้ามค่อยเด้อ ไปทำลายสมาธิเขาเด้ ท่าบ่ได้เด้อน้องค่อยค่ะ สมาธิสั้น ก็ยิ้มไปขนาดก่อนจูบ ขนาดบ่ยิ้มบ่แย้มเลยเพราะว่าเราที่ลืมอย่างนี้ เออใจยศใจเจ้า โอ้ เวอร์ชันเกาหลี เออ แน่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 ได้ โอ้โห ขนาดน้องเจ้า คุณคิดขนาดน้องคอยคุณคิดขนาด เดี๋ยวลืมท่าเดี๋ยวลืมท่า เดี๋ยวลืมท่าบ่ยิ้มบ่แย้มห้ามยิ้มห้ามแย้ม ว่าแม่ถอดแก้ว เกลียด
จีที่สองของสีเขียว เป็นจีสวยเรียบร้อย